สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องขาวมณีมาขอความช่วยเหลือ น้องท้อง ท้องโตนะ ท้องโตจริงๆควรต้องคลอดละ แต่ว่า ป้า ไปฉีดยาคุมให้ น่าจะฉีดช่วงเวลาที่น้องเขารัดสัตว์ไปแล้ว ทำให้เกิดภาวะ คลอดไม่ได้ ลูกเนี่ยน่าจะตายละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูที่นี่น้องเขาใจดีมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยว ปึ๊บ อ่ะป้าจะยกหางขึ้นให้น้ำหน่อย ยกหางสูงๆนั่นแหละ เออเนี่ยจาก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 ที่ น้องออกขนาดนี้เนี่ย แสดงว่ามด ข้างข้างในอ่ะเด็กๆน่าจะน่าจะไปหมดละ ไม่น่ารอด
เนี่ยปากน้ำอีกลูก
น่ารักมาก สงสารมาก
สงสารว่ะ
วันนี้ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนแรกจะให้ยาฆ่าเชื้อ คงให้ไม่ได้ละ เดี๋ยวคงต้องพาไปหาหมอเลย
ถ้าสงสารลุงน้ำ
ทีนี้ท่านใดที่เมตตาอยากจะช่วยเหลือน้อง ทักน้ำมาทีนะคะ เพราะว่า น้ำจ่ายอะไรไปค่อนข้างเยอะมาก แล้วตอนนี้คือมันไม่สามารถที่จะควักเงินจากตรงไหนมาจ่ายได้แล้ว ท่านใดที่ มีจิตเมตตาอยากช่วยเหลือน้อง ก็ ทักน้ำมาได้ ยอดค่ารักษาน่าจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท เบื้องต้นสำหรับค่าผ่าตัดแล้วก็ พักฟื้น ถ้าถูกกว่านั้น น้ำก็จะแจ้งตามบิลนะคะสำหรับท่านที่จะช่วยนะ
เจ็บหน้า